นี่อาจไม่ใช่แค่การเสียชีวิตในเรือนจำ แต่มันอาจเป็นคดีวางยาพิษที่กำลังจะเขย่าการเมืองโลกอีกครั้ง สวัสดีครับ นี่คือ TANIN Podcast เมื่อคืนมีข่าวใหญ่ที่ต้องบอกว่าแรงมาก อังกฤษพร้อมพันธมิตรยุโรปออกแถลงการณ์ล่าสุดพูดชัดๆเลยว่า เขามั่นใจว่า Alexei Navalny นักวิจารณ์เครมลินถูกวางยาพิษ ไม่ใช่แค่ตั้งข้อสงสัยนะครับคำที่ใช้คือ confident มั่นใจ โดยอ้างอิงจากผลตรวจทางพิษวิทยาที่บอกว่าพบสารพิษเฉพาะทางในตัวอย่างชีวภาพ และเรื่องนี้ไม่ได้จบแค่คำแถลง เพราะอังกฤษบอกว่าจะเดินหน้าผลักดันเข้าสู่กระบวนการระหว่างประเทศ รวมถึงกลไกตรวจสอบด้านอาวุธเคมีด้วย คำถามคือ หลักฐานคืออะไร ใครพูดอะไรบ้าง รัสเซียตอบโต้ยังไง แล้วถ้าข้อกล่าวหานี้จริง มันจะสะเทือนสมดุลการเมืองโลกแค่ไหน วันนี้เราจะไล่เรียงทั้งหมดแบบเข้าใจง่าย ไม่ดราม่าเกินจริง แต่ก็ไม่เลี่ยงคำถามสำคัญ เพราะนี่อาจไม่ใช่แค่ข่าวการเมือง แต่มันคือเกมอำนาจระดับโลกที่กำลังเปิดฉากอีกครั้ง ไปดูรายละเอียดกันครับ
โอเค ทีนี้มาดูว่าข่าวล่าสุดมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ข้อมูลนี้อ้างอิงจากหลายสำนักข่าวหลักนะครับ ทั้ง Reuters วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2026 รวมถึง AP News แล้วก็ ITV News ประเด็นคือแบบนี้ครับ เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ อังกฤษพร้อมพันธมิตรยุโรปอีก 4 ประเทศ คือฝรั่งเศส เยอรมนี สวีเดน และเนเธอร์แลนด์ ออกแถลงการณ์ร่วม ไม่ใช่ข่าวลือ ไม่ใช่การให้สัมภาษณ์ลอยๆ แต่เป็น joint statement อย่างเป็นทางการ เนื้อหาสำคัญที่สุดคือ จากการวิเคราะห์ตัวอย่างทางชีวภาพ เขาบอกว่าพบสารพิษชื่อว่า Epibatidine ตรงนี้สำคัญมาก Epibatidine คืออะไร พูดง่ายๆ มันเป็นสารพิษที่พบในกบลูกศรพิษในอเมริกาใต้ เป็นสารในกลุ่มอัลคาลอยด์และมีฤทธิ์ต่อระบบประสาทรุนแรงมาก นักวิทยาศาสตร์เคยระบุว่ามันมีความแรงสูงกว่ามอร์ฟีนหลายร้อยเท่า ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทโดยตรง กระทบการควบคุมการหายใจและระบบหัวใจ ภาษาชาวบ้านคือ ปริมาณนิดเดียวก็อันตรายถึงชีวิตได้ ที่อังกฤษเน้นคืออะไร เขาบอกว่าสารนี้ไม่พบตามธรรมชาติในรัสเซีย ไม่ใช่สารที่เจอทั่วไป ไม่ใช่สารที่เกิดขึ้นเองแบบบังเอิญ แล้วประโยคที่แรงที่สุดในแถลงการณ์คือ ไม่มีคำอธิบายอื่นที่สมเหตุสมผล นอกจากการวางยาพิษโดยเจตนา คำว่าโดยเจตนานี่คือหัวใจเลย เพราะมันไม่ใช่อุบัติเหตุ ไม่ใช่อาหารเป็นพิษ ไม่ใช่ภาวะทางการแพทย์ธรรมดา มันคือการกล่าวหาแบบตรงๆว่านี่คือการวางยา แล้วเรื่องไม่ได้หยุดแค่นั้น อังกฤษยังระบุได้ว่าจะนำผลการตรวจนี้เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบระดับนานาชาติ ผ่าน Organization for the Prohibition of Chemical Weapons หรือ OPCW องค์กรนี้คือหน่วยงานที่กำกับดูแลอนุสัญญาห้ามอาวุธเคมี เคยเข้ามามีบทบาทในกรณีสารโนวีช็อกมาก่อน เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่แค่เกมการเมืองระดับคำพูด แต่มันกำลังจะเข้าสู่กลไกตรวจสอบระหว่างประเทศแล้ว คำถามตอนนี้คือ หลักฐานชัดแค่ไหน Chain of Custody เป็นยังไง ใครเป็นคนตรวจ แล้ว OPCW จะยืนยันเองหรือไม่ เพราะทันทีที่เรื่องเข้าสู่เวทีนี้ มันจะกลายเป็นประเด็นทางกฎหมายระหว่างประเทศทันที และนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มไม่ธรรมดาแล้วครับ
ทีนี้เรามาโฟกัสตัวละครสำคัญของเรื่องนี้เลยครับ สารที่ชื่อว่า Epibatidine มันคืออะไรกันแน่ อธิบายแบบง่ายที่สุดนะครับ มันเป็นสารในกลุ่มแอลคาลอยด์สกัดได้จากกบสายพันธุ์หนึ่งในอเมริกาใต้ ที่เราเรียกกันว่ากบลูกศรพิษ ทำไมชื่อมันถึงน่ากลัว เพราะชนพื้นเมืองในบางพื้นที่ใช้พิษจากกบพวกนี้ทาลูกดอกล่าสัตว์ แค่โดนเลือดนิดเดียวก็ร่วง Epibatidine เป็นหนึ่งในสารออกฤทธิ์หลักในกบพวกนี้ และจุดเด่นของมันคือความแรง งานวิจัยหลายชิ้นเคยระบุว่ามันมีฤทธิ์แรงกว่ามอร์ฟีนหลายร้อยเท่า แต่ไม่ใช่แรงในแง่ระงับปวดนะครับ แรงในแง่กระทบระบบประสาทโดยตรง มันไปจับกับตัวรับ nicotinic acetylcholine receptor ซึ่งเกี่ยวข้องกับการควบคุมกล้ามเนื้อ การหายใจ ระบบหัวใจ พูดง่ายๆ คือ ถ้าปริมาณไม่พอดี มันทำให้ระบบประสาทรวน กล้ามเนื้อหดเกร็ง การหายใจล้มเหลว หัวใจเต้นผิดจังหวะ และปริมาณที่ทำให้เกิดผลร้ายแรงมันเล็กมาก นี่คือเหตุผลที่ประเด็นนี้มันสำคัญ เพราะ Epibatidine ไม่ใช่สารที่พบทั่วไป ไม่ใช่สารที่คุณจะเดินเข้าไปซื้อร้านขายยา หรือกดสั่งออนไลน์ได้ มันต้องมีแหล่ง ต้องมีการสกัด ต้องมีความรู้ทางเคมีระดับสูง ต้องมีห้องแลบ พูดตรงๆเลยนะครับ นี่ไม่ใช่สารพิษที่ใครจะหาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ต มันต้องมีแหล่ง มีการสกัด มีความรู้ระดับสูง และตรงนี้เองที่ทำให้ข้อกล่าวหาของอังกฤษมันแรงมาก เพราะถ้าสารนี้ถูกพบจริง มันไม่ใช่เรื่องสุ่ม ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันชี้ไปที่ความสามารถและการเข้าถึง ทีนี้คำถามที่ผมคิดว่าหลายคนเริ่มถามในใจคือ ถ้าเรื่องนี้เป็นจริง ใครมีศักยภาพเข้าถึงสารระดับนี้ เป็นรัฐ เป็นหน่วยงานความมั่นคง เป็นเครือข่ายลับ หรือมีช่องทางอื่นที่เรายังไม่รู้ ในอีกมุมหนึ่งก็ต้องตั้งคำถามเหมือนกันนะครับ เป็นไปได้ไหมที่มีการจัดฉาก มีความเป็นไปได้ไหมที่ข้อมูลบางส่วนยังไม่ครบ กระบวนการเก็บตัวอย่างและตรวจสอบโปร่งใสแค่ไหน เพราะเวลาพูดถึงสารพิษ เรื่อง chain of custody สำคัญมาก ตัวอย่างถูกเก็บอย่างไร ใครเป็นคนตรวจ แลบไหนรับรอง ตรงนี้คือสิ่งที่ต้องรอความชัดเจนเพิ่มเติม แต่เอาแค่ระดับชนิดของสาร ถ้ามันคือ Epibatidine จริง มันก็ทำให้คดีนี้ยกระดับขึ้นทันที จากข่าวการเสียชีวิตในเรือนจำกลายเป็นข้อกล่าวหาระดับระหว่างประเทศ และนี่แหละครับคือเหตุผลที่สารตัวเดียวทำให้ทั้งยุโรปออกแถลงการณ์ร่วม เรื่องมันเลยไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ
ทีนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ รัสเซียตอบโต้ว่าอย่างไร คำตอบคือปฏิเสธทันที โฆษกรัฐบาลรัสเซียยืนยันว่าการเสียชีวิตของ Alexei Navalny เกิดจากสาเหตุธรรมชาติ ไม่มีการวางยา ไม่มีการใช้สารพิษ และบอกว่าข้อกล่าวหาของตะวันตกเป็นการเมือง ซึ่งถ้าเราติดตามข่าวรัสเซียมานาน ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ และตรงนี้เองที่หลายฝ่ายเริ่มพูดกันว่า นี่คือ pattern เดิมที่เราเคยเห็นมาในปี 2020 ย้อนกลับไปตอนปี 2020 ตอนที่นาวัลนีล้มป่วยบนเครื่องบิน แล้วถูกส่งไปรักษาที่เยอรมนี รัฐบาลเยอรมนีในตอนนั้นออกมายืนยันว่าพบสารพิษกลุ่มโนวิช็อก โนวิช็อกคือสารประสาทที่พัฒนาขึ้นในยุคโซเวียต และเคยถูกใช้ในหลายคดีที่สร้างแรงสั่นสะเทือนในยุโรป ตอนนั้นรัสเซียก็ปฏิเสธ บอกว่าไม่มีหลักฐาน บอกว่าเป็นข้อกล่าวหาทางการเมือง ผลคืออะไร โลกตะวันตกตอบโต้ด้วยมาตรการคว่ำบาตรทั้งจากสหภาพยุโรปและจากสหรัฐ ความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับยุโรปตึงเครียดขึ้นอีกขั้น เพราะฉะนั้นพอมาถึงวันนี้ พอมีข้อกล่าวหาเรื่องสารพิษอีกครั้ง และรัสเซียปฏิเสธอีกครั้ง มันเลยทำให้หลายประเทศตั้งคำถามทันที ความน่าเชื่อถือของคำปฏิเสธครั้งนี้ จึงถูกตั้งคำถามโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่เพราะใครเกลียดรัสเซียเป็นพิเศษ แต่เพราะมันมีประวัติศาสตร์ประกอบอยู่แล้ว แน่นอนนะครับในทางกฎหมายทุกฝ่ายมีสิทธิปฏิเสธ และต้องพิสูจน์ด้วยหลักฐาน แต่ในทางการเมืองระหว่างประเทศ ความเชื่อถือมันสะสมจากอดีต ถ้าอดีตเคยมีกรณีคล้ายกัน แล้วจบด้วยการพบสารพิษจริงคำปฏิเสธครั้งใหม่ก็จะถูกมองด้วยความสงสัยมากขึ้น คำถามที่น่าสนใจคือ ครั้งนี้จะเหมือนปี 2020 ไหม จะมีการตรวจสอบจากแลบอิสระหลายประเทศหรือเปล่า จะมีรายงานจาก OPCW ตามมาหรือไม่ หรือเรื่องนี้จะกลายเป็นแค่สงครามคำพูด เพราะถ้ามันซ้ำรอยเดิม ผลกระทบทางการทูตอาจแรงกว่าที่หลายคนคิด และตรงนี้แหละครับที่เรื่องเริ่มไม่ใช่แค่คดีหนึ่ง แต่มันเริ่มกลายเป็นภาพใหญ่ของความไว้ใจระหว่างรัสเซียกับโลกตะวันตก และเมื่อความไว้ใจมันหายไป ทุกคำปฏิเสธก็จะถูกฟังด้วยคำถามเสมอ
โอเค คำถามต่อมาที่สำคัญมากคือ ทำไมอังกฤษถึงมั่นใจขนาดนั้น คำว่า confident ไม่ใช่คำเบาๆนะครับ มันไม่ใช่กำลังตรวจสอบ ไม่ใช่มีความเป็นไปได้ แต่มันคือมั่นใจ ในรายงานของรอยเตอร์สระบุว่าถ้อยแถลงนี้ถูกกล่าวในเวทีความมั่นคงระดับนานาชาติ ซึ่งก็คืองานประชุมด้านความมั่นคงในยุโรป พูดง่ายๆ คือ นี่ไม่ใช่คำพูดที่หลุดออกมาแบบไม่คิด แต่มันคือถ้อยแถลงบนเวทีการทูต และเหตุผลที่อังกฤษใช้กรอบคิดอะไร กรอบคลาสสิกของการวิเคราะห์คดีอาชญากรรมเลยครับ Means Motive Opportunity สามคำนี้สำคัญมาก มาดูทีละข้อ 1. Means หมายถึงศักยภาพในการทำ ถ้าสารที่พบคือ Epibatidine จริง มันไม่ใช่สารที่ใครจะเข้าถึงได้ง่าย ต้องมีแลบ มีผู้เชี่ยวชาญ มีระบบ อังกฤษกำลังชี้ว่า มีไม่กี่ฝ่ายที่มีศักยภาพระดับนั้น 2. Motive แรงจูงใจ ต้องยอมรับความจริงว่า Alexei Navalny คือหนึ่งในนักวิจารณ์รัฐบาลรัสเซียที่โดดเด่นที่สุดในรอบทศวรรษ เขาเปิดโพงคดีคอร์รัปชัน จัดการประท้วง และเป็นสัญลักษณ์ของฝ่ายค้าน ในมุมวิเคราะห์ทางการเมือง ถ้ามีใครได้ประโยชน์จากการที่เขาหายไปจากเวที มันก็ต้องถูกตั้งคำถาม 3. Opportunity โอกาสในการลงมือ ตอนเสียชีวิตเขาอยู่ในเรือนจำภายใต้การควบคุมของรัฐ หมายความว่าใครก็ตามที่สามารถเข้าถึงตัวเขาได้ ต้องอยู่ในระบบนั้น พอเอา 3 อย่างมารวมกัน means มีความสามารถ motive มีแรงจูงใจ opportunity มีโอกาส นี่คือกรอบข้อกล่าวหาที่ค่อนข้างชัดเจน และผมมองว่า นี่คือการตั้งกรอบข้อกล่าวหาทางการเมืองที่ชัดเจนมาก อังกฤษไม่ได้พูดตรงๆว่าใครเป็นคนทำ แต่กรอบมันชี้ไปในทิศทางเดียว แน่นอนนะครับ ในทางกฎหมาย การพิสูจน์ต้องมากกว่านี้ ต้องมีหลักฐานที่ตรวจสอบได้ ต้องมีรายงานอิสระ แต่ในทางการเมืองระหว่างประเทศ การพูดแบบนี้บนเวทีความมั่นคง มันคือการส่งสัญญาณ สัญญาณไปยังรัสเซีย สัญญาณไปยังยุโรป และสัญญาณไปยังโลก คำถามคือ นี่คือการปูทางไปสู่มาตรการกดดันใหม่หรือไม่ หรือเป็นการวางกรอบเพื่อเตรียมการเคลื่อนไหวทางการทูต เพราะคำว่ามั่นใจในบริบทการเมืองโลก มันไม่เคยเป็นแค่คำธรรมดาเลยครับ
โอเค ทีนี้เราขยับภาพให้กว้างขึ้นครับ ถ้าข้อกล่าวหานี้เดินหน้าต่อ มันจะกระทบอะไรบ้างในระดับโลก อย่างแรกเลยคือ การคว่ำบาตรเพิ่มเติมจากยุโรป ถ้าเราย้อนดูปี 2020 หลังกรณีโนวิชอก ยุโรปและสหรัฐออกมาตรการคว่ำบาตรทันที ทั้งอายัดทรัพย์ จำกัดการเดินทาง และคว่ำบาตรบุคคลระดับสูง เพราะฉะนั้นถ้าครั้งนี้มีรายงานยืนยันจากกลไกระหว่างประเทศ โดยเฉพาะถ้าเรื่องเข้าสู่กระบวนการของ Organization for the Prohibition of Chemical Weapons แล้วผลออกมาในทิศทางเดียวกัน มาตรการกดดันรอบใหม่มีโอกาสสูงมาก อย่างที่ 2 ความตึงเครียดระหว่าง NATO กับรัสเซีย ตอนนี้ความสัมพันธ์ก็เปราะบางอยู่แล้วจากสงครามยูเครน จากการขยายกำลังทางทหาร จากการซ้อมรบ ถ้ามีข้อกล่าวหาเรื่องการใช้สารพิษทางการเมืองเพิ่มเข้าไปอีก มันจะยิ่งตอกย้ำภาพภัยคุกคามด้านความมั่นคง และเมื่อคำว่าความมั่นคงถูกหยิบมาใช้ เวทีอย่าง NATO ก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องโดยอัตโนมัติ
อย่างที่ 3 ผลกระทบทางอ้อมต่อสงครามยูเครน เพราะถ้ายุโรปมองว่ารัสเซียละเมิดบรรทัดฐานสากลอีกครั้ง แรงสนับสนุนต่อยูเครนอาจเพิ่มขึ้น ทั้งงบประมาณ อาวุธ และมาตรการทางการเมือง พูดง่ายๆ คือ เรื่องนี้อาจไม่ได้อยู่ในกรอบสิทธิมนุษยชน แต่มันอาจโยงไปถึงสมดุลอำนาจในสนามรบด้วย ทีนี้บทบาทของ United Kingdom สำคัญมาก อังกฤษช่วงหลัง Brexit พยายามวางบทบาทตัวเองเป็นผู้นำด้านความมั่นคงยุโรป โดยเฉพาะในประเด็นรัสเซีย ทั้งการสนับสนุนยูเครน ทั้งการผลักดันมาตรการคว่ำบาตร ทั้งการแสดงจุดยืนเชิงศีลธรรม และในกรณีนี้อังกฤษคือประเทศที่ออกมาพูดหนักแน่นที่สุด ผมมองว่าอังกฤษกำลังวางตัวเป็นแกนนำการกดดันทางศีลธรรมต่อรัสเซีย คำว่าศีลธรรมสำคัญนะครับ เพราะประเด็นสารพิษมันไม่ใช่แค่การเมือง มันคือบรรทัดฐานสากล เรื่องการห้ามใช้อาวุธเคมี เรื่องสิทธิมนุษยชน เรื่องความโปร่งใสของรัฐ ถ้าอังกฤษสามารถรวบรวมแนวร่วมยุโรปได้มากพอ แรงกดดันจะไม่ได้มาจากประเทศเดียว แต่มาจากกลุ่มประเทศ และในเวทีโลก เสียงจากกลุ่มมักมีน้ำหนักมากกว่าเสียงจากประเทศเดียว คำถามคือ ยุโรปจะเดินไปในทิศทางเดียวกันไหม หรือจะมีบางประเทศลังเล เพราะผลประโยชน์ด้านพลังงาน เศรษฐกิจ หรือการทูต เพราะภูมิรัฐศาสตร์มันไม่เคยมีแค่ขาวกับดำ มันมีผลประโยชน์ทับซ้อนเต็มไปหมด แต่ถ้าข้อกล่าวหานี้เดินหน้าเต็มรูปแบบ เรากำลังมองเห็นอีกจุดเปลี่ยนในความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับโลกตะวันตกอย่างชัดเจนครับ
โอเค หลังจากเราฟังทั้งฝั่งอังกฤษทั้งฝั่งรัสเซีย ต้องบอกว่าตอนนี้มันยังมีช่องว่างสำคัญอยู่หลายจุด และนี่คือจุดที่คนดูข่าวควรถามครับ คำถามแรกเลย หลักฐานถูกตรวจสอบโดยใครบ้าง ผลตรวจทางพิษวิทยาที่อังกฤษอ้างอิง มาจากแลบไหน เป็นแลบของรัฐ เป็นแลบอิสระ มีการ cross check จากหลายประเทศหรือไม่ เพราะในคดีระดับระหว่างประเทศ ความน่าเชื่อถือไม่ได้อยู่ที่คำพูด แต่อยู่ที่กระบวนการตรวจสอบ คำถามที่ 2 Chain of Custody ชัดเจนหรือไม่ คำนี้สำคัญมาก Chain of Custody คือเส้นทางของหลักฐาน ตั้งแต่เก็บตัวอย่าง ใครเป็นคนเก็บ เก็บเมื่อไหร่ เก็บอย่างไร ใครเป็นคนขนส่ง เก็บรักษายังไง ส่งถึงแลบอย่างไร ถ้าขั้นตอนนี้ไม่โปร่งใส ต่อให้ผลตรวจออกมาแรงแค่ไหน ก็จะถูกตั้งคำถามทันที เพราะในโลกของวิทยาศาสตร์และกฎหมาย กระบวนการสำคัญพอๆกับผลลัพธ์ คำถามที่ 3 OPCW จะยืนยันเองหรือไม่
Organization for the Prohibition of Chemical Weapons เคยมีบทบาทสำคัญในหลายคดีสารเคมีระดับโลก ถ้าเรื่องนี้เข้าสู่การตรวจสอบของ OPCW อย่างเป็นทางการ แล้วมีรายงานยืนยันออกมา น้ำหนักของข้อกล่าวหาจะเพิ่มขึ้นมหาศาล แต่ถ้ายังไม่มีการยืนยันอิสระ เราก็ยังอยู่ในขั้นคำกล่าวหา บวกผลวิเคราะห์จากบางฝ่าย ซึ่งยังไม่ใช่คำตัดสินสุดท้าย เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดแบบตรงไปตรงมา ตอนนี้เรามีคำกล่าวหา มีผลวิเคราะห์ แต่ยังไม่มีการยืนยันจากกระบวนการอิสระเต็มรูปแบบ และตรงนี้สำคัญมาก เพราะในโลกที่ข้อมูลวิ่งเร็ว ข่าวแรง อารมณ์พุ่ง การแยกคำว่ากล่าวหาออกจากพิสูจน์แล้ว คือสิ่งที่เราต้องทำให้ได้ ไม่ได้หมายความว่าข้อกล่าวหาไม่มีน้ำหนัก แต่หมายความว่าเราต้องรอดูขั้นตอนต่อไป และขั้นตอนต่อไปนี่แหละครับ ที่จะชี้ว่าคดีนี้จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนระดับโลก หรือจะกลายเป็นอีกหนึ่งความขัดแย้งทางคำพูดที่ยืดเยื้อ ตอนนี้เกมยังไม่จบ มันเพิ่งเข้าสู่เฟสที่สำคัญที่สุดด้วยซ้ำ
โอเค ลองตั้งสมมติฐานกันตรงๆ ถ้าวันหนึ่งมีรายงานอิสระออกมา ไม่ว่าจะจากแลบหลายประเทศ หรือจาก Organization for the Prohibition of Chemical Weapons แล้วยืนยันว่ามีการใช้สารพิษจริง อะไรจะเกิดขึ้น อย่างแรก มันอาจยกระดับเป็นคดีระดับอาชญากรรมระหว่างประเทศ เพราะการใช้สารพิษที่เข้าข่ายอาวุธเคมีละเมิดอนุสัญญาระหว่างประเทศโดยตรง มันจะไม่ใช่แค่ประเด็นการเมืองภายใน แต่มันคือการละเมิดบรรทัดฐานสากล และเมื่อคำว่าบรรทัดฐานสากลถูกละเมิด แรงกดดันจากหลายประเทศจะตามมาโดยอัตโนมัติ อย่างที่สองการยกระดับความขัดแย้งทางการทูต การเรียกทูตกลับ การขับนักการทูต การคว่ำบาตรรอบใหม่ การจำกัดความร่วมมือ ทั้งหมดนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต และมีโอกาสสูงที่จะเกิดซ้ำ อย่างที่ 3 การแยกขั้วโลกการเมืองชัดเจนขึ้น ประเทศที่ยืนข้างยุโรป กับประเทศที่ยังรักษาความสัมพันธ์กับรัสเซีย อาจต้องแสดงจุดยืนชัดขึ้น โลกอาจแบ่งเส้นชัดขึ้นอีกขั้น ระหว่างกลุ่มที่เน้นบรรทัดฐานสิทธิมนุษยชน กับกลุ่มที่ให้ความสำคัญกับอธิปไตย และผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ และนี่คือประโยคที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุด นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของชายคนหนึ่ง แต่มันคือคำถามว่า โลกเรายอมรับการใช้สารพิษทางการเมืองได้หรือไม่ ถ้าโลกยอมรับ มันจะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ที่อันตรายมาก แต่ถ้าโลกไม่ยอมรับ ก็ต้องมีผลตามมา และผลนั้นอาจไม่เบาเลยครับ
สรุปวันนี้แบบชัดๆ 3 ประเด็น 1. อังกฤษและพันธมิตรยุโรปมั่นใจ โดยอ้างอิงผลพิษวิทยาที่พบสาร Epibatidine 2. รัสเซียปฏิเสธโดยสิ้นเชิง ยืนยันว่าเป็นการเสียชีวิตจากสาเหตุธรรมชาติ 3. โลกกำลังรอการตรวจสอบอิสระ โดยเฉพาะถ้ามีการยืนยันจากกลไกระหว่างประเทศ ในความเห็นส่วนตัวของผม ตอนนี้เราอยู่ในจุดที่ข้อมูลเริ่มหนัก แต่คำตัดสินสุดท้ายยังไม่มา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือกระบวนการตรวจสอบต้องโปร่งใส ตรวจสอบได้ และได้รับการยอมรับในระดับสากล เพราะถ้าข้อกล่าวหานี้เป็นจริง มันจะกลายเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญของความสัมพันธ์โลก แต่ถ้ายังพิสูจน์ไม่ได้เต็มรูปแบบคำถามก็จะยังคงอยู่ และความตึงเครียดก็จะไม่หายไปไหน นี่คือ TANIN Podcast ถ้าคุณคิดว่าการวิเคราะห์แบบนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ และติดตามตอนต่อไป เพราะเกมการเมืองระดับโลกมันไม่เคยหยุดอยู่แค่ข่าวเดียวครับ